ว่า FC ส่งเหรียญอะไรมาอ่ะอันนี้กาญจนา กาญจนาทั้งชุด ตอนนี้ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเขาหลุดเดี๋ยวให้ทำใหม่ กาญจนาตอนนี้ราคานะคะโอ้โหเสียดายมากเลย เมื่อก่อนนะคะป้านาเคยขายได้ชุดนี้นะคะ เคยมีราคาขายได้ถึงสามร้อยห้าสิบ หลายคนก็คงจำได้ เฉพาะเหรียญยี่สิบบาทเนี่ยเหรียญตรงกลางเหรียญเดียวเนี่ยยี่สิบบาทนี่ก็ได้ร้อยกว่าแล้วเนาะ เนี่ย จากราคาที่เคยขายได้สามร้อยสามร้อยเก้าสิบณปัจจุบันไม่มีราคาเลยแทบจะไม่อยากรับเลย แต่ป้านาก็ให้นะอันนี้มาป้านาให้ไปร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบบาททีมงานบอกป้า มันขายได้ที่ไหนล่ะ บอกไม่เป็นไรลูกเก็บไว้ก็ได้ ขายไม่ได้ก็เก็บไว้ก็ได้ เหรียญกาญจนาเพราะทุกเหรียญน่ะเขาผลิตเยอะมาก อันนี้เพียงแต่พิเศษเขาจะได้ตรงนี้ค่ะ ได้หนึ่งตังห้าตังสิบตังเนี่ยค่ะ จะพิเศษแค่ตรงนี้เองนะคะ ปกติแล้วนะคะ เหรียญกาญจนาแต่ถ้ามาเป็นเหรียญเดี่ยวๆนี้มีมีไม่มีราคาเลยนะคะ ไม่ได้รับซื้อค่ะ ไม่เหรียญกาญจนาบอกเลยนะคะ ว่าไม่รับซื้อทุกชนิดราคา อันนี้เขาหลุดไปไหนหลุดอยู่ในนี้มั้งเกณฑ์ว่าเหรียญกาญจนาไม่รับซื้อนะคะ ไม่รับซื้อเลยค่ะ เหรียญกาญจนาไม่รับซื้อทุกชนิดราคา จะเป็นชนิดอ๋อนี่ไงสองเหรียญอยู่นี่ จะเป็นชนิด ราคาไหนก็ไม่รับนะคะอ๋อห้าบาทก็หลุด ยี่สิบบาทอยู่ตรงกลาง ค่ะ เขาสวยนะจริงๆแล้วอ่ะเหรียญเขาสวยมากเลย บางคนเขาก็จะเรียกเหรียญช้างชนช้างเนาะ คือเนี่ยค่ะ ช้างหันหน้าหากันเขาก็จะเรียกเหรียญช้างชนช้าง น่าเก็บน่าสะสมอยู่นะคะ ลักษณะของเหรียญน่ะเขาสวย สวยงามแล้วก็เป็นอะไรที่หัวขึ้นก้อยขึ้นแล้วเขาเป็นเหรียญที่ระลึกกันเนาะอ่าเดี๋ยวไปให้ดู เนี่ย หัวขึ้น ก้อยขึ้นหัวขึ้นอย่างเงี้ย เราจะเอาขึ้นคอหรือเราจะทำอะไรก็คือไม่ต้องสลับอะเนาะเพราะว่าเหรียญที่ระลึกเนี่ยค่ะเขาจะขึ้นอย่างนี้เลยเนี่ยแล้วก็เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้ ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนหัวขึ้นก้อยเขาจะลงใช่ไหมคะ แล้วนี่เขาเป็นที่ระลึกอะ เนี่ย น่าเก็บค่ะน่าเก็บ น่าจะมีราคาแต่ไม่แน่นะเก็บไว้สักวันหนึ่งอาจจะมีราคามีราคาวันหน้าไม่แน่นะจะบอกให้เนาะอย่าไปมองข้ามเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้นะเป็นเป็นชั่วโมงของของนักสะสมค่ะเป็นโอกาสทองของนักสะสม นักสะสมนะคะตอนนี้นะคะ ใครเอ่อ ซื้อเก็บตอนนี้ค่ะมีกำไรแน่นอนนะคะต่อไปเพราะว่าตอนนี้ถูกกว่านี้คงไม่มีอีกแล้ว ราคาป้านาว่าคงจะไม่ถูกกว่านี้ไปอีกแล้วตอนนี้ถูกแบบ แทบจะเท่าหน้าเหรียญเลยอย่างเช่นเหรียญบาทวัดบาทหงตอนนี้ป้านาก็ไม่รับซื้อแล้วนะคะรับแลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นจริงๆตอนเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ป้านารับซื้อเหรียญละหกสลึงเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบหลายคนก็บอกว่าอุ้ยถูกจังเลยรับถูกจังไม่ขายหรอกถูกเกินเนี่ยเหรียญเนี่ยณปัจจุบันไม่ขายไม่ได้เลยนะคะป้านาไม่รับแล้วค่ะเห็นไหมคะจากที่ว่าถูกเกินไม่ขายหรอกตอนนี้ไม่มีราคารับซื้อแล้วไม่ไม่ขายไม่ได้เลยไม่รับเลยนะคะเหมือนกับเหรียญกาญจนาเหรียญกาญจนาไม่รับซื้อเหรียญหนึ่งบาทหงไม่รับซื้อเหรียญหนึ่งบาทวัดไม่รับซื้อเหรียญ อ่ายี่สิบห้าห้าสิบสตางค์รวงข้าวไม่รับซื้อนะคะเนี่ยค่ะชัดเจนป้านานะคะซื้ออะไรไม่ซื้ออะไรป้านาก็บอกชัดเจน